สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันหกสิบสาม ครับ เมื่อวานไม่ได้รายงานไปหนึ่งวันนะครับ คราวนี้เราก็มาดูสถานการณ์กันดีกว่านะครับ เรื่องอื่นเราจะไม่พูดถึงนะครับ พูดถึงเรื่องโควิดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้อินเดียกับอเมริกาเนี่ย ความถี่ห่างอยู่ที่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็ความถี่ห่างค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อถึงความถี่ห่างมันจะขยายตัวเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายอดคนติดเนี่ย เอ่อของอินเดียอเมริกาเนี่ยน้อยลงนะครับ สม่ำเสมอนะครับ พอๆกัน แล้วก็ทำให้คนติดเนี่ยความถี่ห่างของอินเดียอเมริกาเนี่ยน้อยลงนะครับ คราวนี้ไปดูที่พม่าดีกว่าครับ พม่าเมื่อวานอยู่ข้างล่างเอลซัลวาดอร์นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ วันนี้มาก็แซงครับ แซงเอลซัลวาดอร์ไปนะครับ คนติดพม่านี่น้อยลงนะครับ ยอดเนี่ยน้อยลง แต่คำว่าน้อยลงเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะครับ เมื่อวานก็ยังติดหลักพันอยู่ครับ จากที่เคยติด สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ติดพันนิดๆนะครับ แต่มันก็ ก็ไม่ใช่เรื่องดีครับ คาดว่าพรุ่งนี้ก็แซงบอสเนียแน่ๆครับ พรุ่งนี้พม่าก็แซงบอสเนียนะครับ ขึ้นไปอีก ขึ้นไปเรื่อยๆ ยังไงก็แต่ สี่หมื่นห้าพัน อยู่แล้วครับ แล้วก็อาจจะถึง ห้าหมื่น นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ของพม่า ส่วนประเทศไทยวันนี้มีคนติดเพิ่ม สิบสอง คนนะครับ สิบสอง คนก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นคนจากต่างประเทศนะครับ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือคนต่างประเทศด้วยครับ ที่เข้ามาในไทยครับ อาจจะมาทำธุระหรือทำธุรกิจนะครับ ก็ติด สิบสอง คนนะครับ ก็โดนกักตัวไปนะครับ แล้วก็มีข่าวใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนแรกก็มีประเทศที่ติดโควิดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประเทศนะครับ มีประเทศใหม่ครับ มีประเทศใหม่นะครับ ไม่ใช่ประเทศที่ก่อตั้งใหม่นะครับ ประเทศที่เพิ่งติดโควิดใหม่นะครับ คือหมู่เกาะโซโลมอนนะครับ อยู่แถวๆออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ นี่ครับ นี่ออสเตรเลียครับ นี่นิวซีแลนด์นะครับ หมู่เกาะโซโลมอนอยู่ตรงนี้ครับ มีรายงานว่าติดสองคนนะครับ ก็ยังมีประเทศบางประเทศยังไม่มีคนติดนะครับ ยังมีหลาย ยังมีอีกเป็นหลายประเทศอยู่นะครับ ที่ยังไม่มีคนติดเลยนะครับ อันนี้ก็หมู่เกาะโซโลมอนนะครับ อาจจะอยู่ไกลมากนะครับ ไกลไหมครับ ก็ไกลอ่ะ มีไทย อินโด แล้วก็เกาะด้วยไกลพอสมควร ก็ให้เป็นความรู้นะครับเป็นความรู้ อย่างลาวก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังติด ยี่สิบสาม คนเท่าเดิมนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีติดเพิ่มนะครับ เป็นเดือนแล้วอะ เป็นเดือนเดือน ติดครั้งล่าสุดก็วันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยาครับ ที่ก็วันที่ สิบห้า กันตุลาก็เดือนกว่าๆแล้วครับ ที่ลาวไม่มีคนติดเลยนะครับ ที่อื่นก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับ อย่างบังคลาเทศนะครับ ที่ผมสนใจอยู่เนี่ย ก็ ก็คงที่ครับ ที่พันกว่าคนตลอดนะครับ นี่ครับ ส่วนพม่า ถ้าพม่ายังคงที่หลักพันทุกวันอ่ะ ก็ ปีนี้ก็ถึงแสนนะครับ ปีนี้ก็ถึงแสน เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้กันดีกว่านะครับ ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ที่รู้ว่าพม่าแซงบอสเนียแน่ๆครับ